สวัสดีครับทุกทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแนะนำตัวเองอัปเดตอีกครั้งนะสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งมาชมผลงานหรือวิดีโอของผมนะครับ เพราะว่าผู้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะแบบเข้ามาแล้ว ดูไม่รู้เรื่องนะ <laughs> มันดูไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับวิดีโอเนี่ยของผมมันเป็น vlog นะทำ vlog ตั้งแต่แรกแล้ว หรือทุกคนเรียกกันว่า vlog หรือ vlog อะไรก็แต่ผมเรียก vlog ละกัน ก็คือถ่ายตัวเองนั่นเองนะครับ ถ้าใครมาดูเนี่ยณตอนนี้นะมันมาไกลมากๆนะครับ ถ้าให้ เทียบกับ ซีรีส์ก็น่าจะประมาณซีซั่นที่ห้าแล้ว พอมาดูปุ๊บมันก็ไม่อินนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา spoil แล้วกัน spoil หรือรีวิวตัวเองนิดนึงสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ จะได้แบบดูแล้วสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าวิดีโอผมเนี่ยมันจะ มันจะนึกว่ามันจะต่อกันอะสมมติวิดีโอเมื่อวานมีแผลอย่างเงี้ยล้มวิดีโอต่อไปก็จะแบบเอ้ยผมมีแผลนะ แล้วก็ เออผมต้องทำวิดีโอแบบนี้แทนอะไรแบบเนี้ยนึกออกว่ามันต้องแบบ ดูตามมาตามเหตุการณ์เรื่อยๆนะครับ มันถึงจะรู้เรื่องแล้วก็อินแล้วก็เข้าใจนะครับ เอาละเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ช่องนี้ชื่อว่าช่องเอกอินดี้นะครับ ก็คือชื่อผมเองแล้วก็เติมด้วยอินดี้ อินดี้ก็คือเป็นวิดีโอที่ผมทำมันบ่งมันบ่งบอกถึงผมได้มากที่สุดแหละว่าชอบทำตามตัวเองนะ ไม่ไม่ชอบ ไม่ค่อยได้ทำตามใจใครสักเท่าไหร่นะ เอออยากทำอะไรก็ทำแบบนี้นะครับ เอาละในเรื่องของช่องนะ ตอนแรกๆเลยนะครับ ผมก็ถ่าย vlog ธรรมดาของผมไป ซึ่งมันนานมากแล้วตอนนั้นเนี่ย vlog เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากเท่าไหร่นะ เวลาคนมาดูปุ๊บก็จะแบบไม่เข้าใจไง บางคนก็มาทักว่า เฮ้ยทำไมมึงพูดเยอะจังวะ <laughs> อะไรมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะ ตอนนั้นเขาก็เออบ่นๆไป เพราะว่าเขายังไม่ไม่รู้จักนะ ก็ไม่เป็นไร เอาละ อย่างสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ vlog ธรรมดานะ ก็ถ่ายผมเอง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาทำ ท่องเที่ยว มาทำท่องเที่ยว ก็ไปท่องเที่ยวนู่นท่องเที่ยวนี่นะครับ จากนั้นก็มาถ่ายรูปนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยจะเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนที่จะเป็นวิดีโอสเก็ตอย่างปัจจุบัน และทีเนี้ยผมอยากจะจะทำให้วิดีโอผมเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าวิดีโอ ไปถ่ายรูปเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบน่าเบื่อนิดนึงนะ เออ ผมก็เลยนึกได้ว่าเฮ้ยเอาสเก็ตบอร์ดเนี่ยมาเสริมดีกว่านะ มันจะได้ดูแบบ ดูน่าสนุกมากยิ่งขึ้น <laughs> เออ แล้วก็เวลาจะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ใช่ป่ะ เราก็จะแบบ ถ่ายสเก็ตไปอ่ะ แล้วก็เออมันน่าจะไปไวกว่าด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ไปซื้อสเก็ตมา พอไปซื้อสเก็ตมาเท่านั้นเลยครับ ได้เรื่องเลยนะครับ ถ่ายโอเค แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ เฮ้ย เวลาไปเจอฟุตบาทอย่างเงี้ย เวลาจะขึ้นเนี่ย เราก็ต้อง <laughs> นึกออกว่าต้องเก็บ แล้วก็วางใหม่ ถ่ายใหม่ ซึ่งมันทำให้ โอ้โห แบบมีปัญหามากกว่าเดิมนะครับ มันทำให้แบบ โอ้โห เยอะแยะมากมาย การเดินทางลำบากมากกว่าเดิมอีกนะครับ วิดีโอมันน่าสนใจมากก็จริง แต่เราเนี่ยลำบากมากยิ่งขึ้น นั่นเอง ผมก็เลยไป เอ่อ ไปฝึก ollie อ่า นั่นแหละ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่เป็นวิดีโอสเก็ตกับ Aek Indy ณ ตอนนั้นก็คือไปฝึก ollie จำได้ว่าไปฝึก ollie ที่ สวนลุม คนเดียว ตอนนั้นไม่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดู YouTube มาแล้วก็ไปฝึกเลยก็ไม่เป็นไง ก็ไม่ได้ไง จากนั้นนะครับผมก็เลยเฮ้ยต้องไปหาคนสอนแล้วล่ะ ตอนนั้นก็เลยไปที่ สะพานพระรามแปด อ่า ตอนนั้นนะเขามีมีสเก็ตมาเล่นผมก็เลยไปตรงนั้น ไปให้สักคนหนึ่งใครเขาช่วย <laughs> บังเอิญไปเจอกับ เอ่อ ชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยแต่ก็ เอ่อ ได้ ollie มาวันนั้นได้ ollie มานะครับ เข้าใจ เอ่อ ได้รู้จัก ollie ก็วันนั้นนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับการทักทายของเด็กสเก็ตนะครับ แตะกันอย่างนี้นะครับ <laughs> ครั้งแรกเลยที่ทำแบบไปลองเดี๋ยวไปดูโคตรตื่นเต้นมากนะครับวิดีโอนี้ หลังจากนั้นมานะครับ ก็เป็นวิดีโอสเก็ตมาแบบตลอดเลย แต่ก็เป็นยังคง vlog อยู่เหมือนเดิม นั่นเองนะครับ แล้ววิดีโอที่คนดูมากที่สุด ก็เป็นงานเป็นงานแวนนะครับ คนดูเยอะมาก ซึ่งเป็นเป็นวิดีโอที่ผมแบบไม่อยากจะไปทำมากๆนะ เออ แต่ว่าคนดูเยอะมากๆ ไม่อยากไปทำเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบคนเยอะใช่ไหม แต่ว่าวันนั้นเนี่ยน้องๆเขาชวน ชวนผมไป เออผมก็ลองไปนั่นแหละ จริงๆแล้วไม่อยากไปหรอกเพราะคนมันเยอะผมไม่ชอบใช่ไหม พอไปปุ๊บไปทำโอ้โหคนดูเยอะ เยอะมากวิดีโอนั้นเป็น น่าจะแบบคนเข้าไปดูเยอะเข้า แล้วคนข้างนอกก็เข้ามาด่าเยอะเหมือนกันว่าแบบขยะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ช่างมันนะครับ ไม่ใช่ประเด็น เอาละหลังจากนั้นนะผมก็ทำวิดีโอมาเรื่อยมาจนณปัจจุบันนี้นะครับ มันก็จะเติบโตมาตามในวิดีโอนะที่คนติดตามนะ เออผมตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะ หลังจากนั้นก็มาอยู่สุพรรณนะ ตอนนี้อยู่ที่สุพรรณนะครับ แล้วก็มาเปิดร้านสเก็ตนั่นเอง โห มันมาไกลมากๆนะครับ ผมเริ่มเล่นสเก็ตหรือเริ่มฝึกเนี่ยตอนอายุ สามสิบ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะ สามสิบห้า สามสิบหก แล้ว ก็ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมากับสเก็ตบอร์ด มันตีสักหกปีแล้วกัน เอาเป็นหกปีเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะหกปีแล้ว เออผมก็ประมาณนี้นะ น่าจะรู้จักผมมากขึ้นและรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากมายนะครับ สามารถเข้าไปไล่ดูได้นะครับ ผมมี playlist ตั้งแต่แรกจนถึงณปัจจุบันเลยนะครับ เจ็ดร้อย กว่าเกือบแปดร้อยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ชีวิตผมมากขึ้นก็ลองไปไล่ดูได้นะครับ หวังว่าผู้ที่เพิ่มมาติดตามผมเนี่ยน่าจะรู้จักผมมากขึ้น แล้วก็ดูวิดีโอผมได้สนุกมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะดูวิดีโอผมให้สนุกก็ต้องดู ต่อเนื่องต่อเนื่องนะ เออ ดูต่อเนื่องนะ อยู่ดีๆข้ามปุ๊บไปซีรีส์แล้วมันจะแบบไม่รู้เรื่องแหละ เออ อะไรวะพี่เอกอยู่ดีๆ ollie อยู่มาวิดีโอล่าสุดอ้าว tre flip แล้วอะไรอย่างงี้มันก็แบบไม่อินนะ โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวิดีโอฝึกสเก็ตบอร์ดผมก็ทำ playlist เอาไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ครบนะครับ เหลือ kickflip กับ tre flip เอ้ย kickflip กับ heelflip เอ่อ ยังไม่ได้ทำนะ ส่วนท่าต่างๆก็เดี๋ยวจะทยอยใส่เข้าไปให้มันเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ดูใน playlist สเก็ตบอร์ดของผมได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะ ข้อมูลเยอะมากมาย เดี๋ยวปวดหัวยังไงก็ติดตาม ฝากติดตามชม ฝากติดตาม Subscribe ในช่องเอกอินดี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย